จำได้ไหมนางแบบรีเจนซี่ ปี 2551 ตำนานวงการโฆษณาปัจจุบันเป็นคุณแม่สวยไม่เปลี่ยน ย้อนกลับไปเกือบ 20 ปีก่อน สเตฟานี มิเชล ปีเตอร์สัน ถือเป็นนางงามสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะไปปรากฏตัวอยู่ในโฆษณาดังๆหลายตัว เรียกว่าสวยโดดเด่นออกมาจากทีวีก็ว่าได้ โดยโฆษณาที่ทำให้หลายคนรู้จักเธอนั่นก็คือโฆษณารีเจนซี่เมื่อปี 2551 ความสวยตาตึงจนถูกยกให้เป็นนางในวรรณคดีที่มีลมหายใจ และโฆษณาเนสกาแฟเมื่อปี 2552 ที่หลายคนตกหลุมในความน่ารักของสาวลูกครึ่งคนนี้ นอกจากนี้ยังมีโฆษณาอีกมากมาย รวมทั้งเดินแบบและถ่ายแบบนิตยสารด้วย สเตฟานี มิเชล ปีเตอร์สัน มีเชื้อสายทั้งอังกฤษ สวีดิช เกาหลี โดยคุณพ่อของสเตฟานีเป็นลูกครึ่งอังกฤษสวีดิช ส่วนแม่เป็นคนเกาหลี เธอเกิดที่สหรัฐอเมริกา และได้เริ่มอาชีพนางแบบที่สหรัฐ โดยมาทำงานในวงการโฆษณาไทยครั้งแรกเมื่อปี 2546 ผ่านโมเดลลิ่งของสิงคโปร์ สเตฟานีเป็นนางแบบอาชีพ ตระเวนเดินทางไปถ่ายแบบ เดินแบบทั่วโลก สลับกับการเรียนที่สหรัฐ รวมทั้งทำอัลบั้มเพลง ด้วยความที่ทำงานต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ เธอจึงค่อยๆหายไปจากวงการบันเทิงไทย โดยเมื่อปี 2559 สเตฟานีได้เปิดแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเอง รวมไปทั้งการรับงานเป็นนางแบบที่สหรัฐ จนกระทั่งในปี 2564 เธอได้ให้กำเนิดลูกสาวก่อนที่จะเข้าวิวาห์ริมทะเลสุดโรแมนติกกับแฟนหนุ่มในปีเดียวกัน โดยมีลูกสาวมาเป็นพยานรักในงานด้วย